สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้งานยืดข้อเหวี่ยงถาวรนะครับผมรถทิปรถแข่งรถแก่งรถโล รถขีดรถเมตร ข้อเหวี่ยงครับกำลังจัดให้นะครับผม เพียบเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นงานตั้งศูนย์นะครับ ก็กำลังส่งงานครับลูกค้ายืนรอหน้าร้านครับผม ตั้งข้อเหวี่ยงไปเก่งไปครับ เก่งมากครับผม นี่ครับก็ ครึ่งขีดนะครับ นี่ครับนิ่งๆแน่นๆเนียนๆสนใจก็ส่งมาได้นะครับ นี่ครับ ครึ่งขีดนี่ถือว่า ขาดอีกเยอะเลยครับฝ่าจะได้โลครับ <laughs> อันนี้ก็นะครับข้างซ้าย ข้างล้อแม่เหล็กนะครับ ก็ครึ่งขีดเหมือนกันนะครับ สนใจก็ส่งมาได้นะครับ อันนี้ก็5มิลเสร็จแล้วครับเหลือ5 GTO อีกประมาณ8คู่นะครับ2วันก็เอาให้เสร็จหมดเลยครับช่วงนี้เทศกาลรถทิปครับรถแข่ง ข้อเหวี่ยงนิ่งๆครับ นี่ครับ นิ่งมากครับผมนิ่งจัดประหลัดบอก